เด็กหญิง นิยาย
คอยรักแม่ทัพไม่เหลียวแล บทที่สี่ แม้ว่าจะได้ยินเช่นนั้น แต่เว่ยอันฉีก็รู้สึกว่าเรื่องนั้นค่อนข้างน่าเหลือเชื่อเกินไป นางคิดว่าอย่างไรเขาก็ควรปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของเสือขาว หรือไม่ก็อาจกลายร่างเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เพียงแค่แมวตัวเล็กเท่านั้น ความคิดที่ว่านี้อาจเป็นเพียงการแอบอ้างของปีศาจแมวตัวหนึ่งเท่านั้น นางยิ่งไม่กล้าไว้วางใจเกินไปเพราะความไม่สมเหตุสมผลเหล่านั้น ท่านจะช่วยให้ข้ากับท่านแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นจริงหรือ มีเพียงลู่หมิงเท่านั้นที่ไม่คิดมาก เพียงได้ยินว่าอีกฝ่ายมีเจตนาที่จะช่วยให้เขากับมารดาสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ เด็กชายก็พร้อมที่จะเชื่อโดยไม่มีข้อแม้ พวกเราจะมีอาหารกินเท่าที่อยากกินใช่หรือไม่ ย่อมมี ยังมีเงินทองมากพอจะซื้อเสื้อผ้ากระทั่งสร้างบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่และอบอุ่นได้อีกด้วย ท่านแม่จะไม่ต้องขึ้นเขาไปทำงานยากลำบากอีกใช่หรือไม่ แน่นอน มารดาของเจ้าภายหน้าจะต้องสุขสบายอย่างแน่นอน ไปหูกล่าวออกมาด้วยความมั่นใจอย่างยิ่ง นั่นเป็นการเรียนรู้จากนิยายและละครในโทรทัศน์ที่เขาได้ชมจากอีกโลกหนึ่ง การทำมาค้าขายและสร้างสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้ผู้คนเจริญรุ่งเรืองจากดินสู่ฟ้ากลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในที่สุด เขาไม่เชื่อว่าตนจะไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ ดวงตาของเด็กชายเต็มไปด้วยความคาดหวัง เขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมาตลอด หวังเพียงว่าวันหนึ่งนั้นจะมีความสุข ทำให้มารดาใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายตลอดไป ไม่ว่าเจ้าแมวตัวนี้จะโกหกหรือไม่ เขาก็ยินดีที่จะคว้าความหวังนั้นเอาไว้ เว่ยอันฉีเองก็มีความปรารถนาเช่นเดียวกันกับบุตรชาย นางย่อมหวังว่าจะเลี้ยงดูบุตรชายให้มีชีวิตที่สุขสบายไร้ความกังวล สามารถเรียนหนังสือ เข้าสอบราชการ หรือทำงานตามที่เขาต้องการได้ คำกล่าวของเจ้าแมวตัวนั้นเป็นความหวังที่อยู่ท่ามกลางแสงอันริบหรี่ เพราะนางรู้ดีว่าลำพังการล่าสัตว์เล็กน้อย ไม่อาจส่งเสริมให้บุตรชายของตนเข้าเรียนในสำนักศึกษาที่ดีได้อย่างแน่นอน ท่านมีสิ่งใดมายืนยันหรือไม่ว่าท่านคือเทพไปหูจริงๆ ข้าไม่ได้ต้องการจะลบหลู่ท่าน เพียงแค่ต้องการความมั่นใจเท่านั้น ไปหูหงุดหงิด แต่เขาก็เข้าใจว่าตนปรากฏตัวในร่างของแมวที่บาดเจ็บเช่นนี้ ไม่น่าแปลกใจหรอกว่าเหตุใดหญิงสาวจึงกลัวว่าบางทีเขาอาจเป็นปีศาจแมวที่แอบอ้างชื่อของเทพไปหูมาหลอกลวงพวกนาง เพียงแต่บัดนี้ร่างกายของเขายังอ่อนแอเกินไป จะแสดงอิทธิฤทธิ์ก็ไม่ได้ แต่หลังจากที่คิดอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดก็ตัดสินใจได้ว่าควรแสดงบางอย่างออกมาจริงๆ การลงมาที่โลกมนุษย์นั้นทำให้ข้าสูญเสียพลังไปมาก จำต้องใช้เวลารักษาตัว ดังนั้นข้ายังไม่สามารถแสดงอิทธิฤทธิ์มากมายได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำได้ในตอนนี้ เขากล่าวเช่นนั้นแล้วก็รวบรวมพลัง กระโดดลงจากโต๊ะ ตรงมายังพื้นที่กว้างภายในบ้านหลังนั้น แสงสีทองเรืองรองจากร่างนั้น ไม่นานร่างเล็กของแมวขนยาวตัวนั้น ก็กลับกลายขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ริ้วลายบนตัวเริ่มปรากฏชัด หางยาวยืดขยาย ไม่นานจากแมวน้อยสีขาวตัวหนึ่ง ก็กลายเป็นเสือโคร่งสีขาวขนาดใหญ่ ใหญ่เสียยิ่งกว่าหมีหรือลูกช้างเสียอีก เสียงคำรามเบาๆแต่ทรงพลังอำนาจ และแสดงถึงความสง่างาม ดวงตาโตคมดุจ้องมองมาที่เจ้าของบ้าน บัดนี้มันได้กลับคืนสู่ร่างเดิมเป็นการชั่วคราว รัศมีของหนึ่งในสี่สัตว์เทพแผ่กระจายไปทั่ว สายลมด้านนอกกระโชก กระทั่งพื้นดินก็เหมือนจะส่งเสียงตอบรับ ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงสรรพสัตว์มากมาย ที่รับรู้ได้ถึงนายเหนือหัวผู้มาเยือน ภายในหมู่บ้านจึงเกิดความโกลาหลขนาดย่อม เมื่อสัตว์ในคอกเริ่มโวยวายด้วยความหวาดกลัว พวกมันขดตัวหลบรวมกันอยู่ตรงมุมหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นอกจากสองแม่ลูกสกุลเว่ยในเวลานี้ เว่ยอันฉีได้ประจักษ์แจ้งแก่ใจนางแล้ว ว่าปีศาจแมวอาจจำแลงกายได้ แต่มันไม่มีทางที่จะเลียนแบบรัศมีแห่งเทพได้อย่างแน่นอน ความรู้สึกที่นางมีต่อเสือที่อยู่เบื้องหน้า มิใช่เพียงความกลัว ทว่าเป็นความนอบน้อมบูชาอีกประการหนึ่ง ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นอย่างไร แต่นางก็เชื่อในสัญชาตญาณของตนเอง เมื่อเห็นว่าแววตาของหญิงสาวเปลี่ยนไปแล้ว ไปหูก็แน่ใจว่านางได้ประจักษ์แล้ว ว่าบัดนี้เขาคือใคร จึงคืนร่างกลับเป็นเจ้าแมวน้อย ร่างกายของเขาอ่อนแอเกินไป เพียงแค่คืนร่างเดิมชั่วคราว ยังต้องใช้พลังงานที่สะสมมาตลอดทั้งคืน บัดนี้จึงกลับเข้าสู่ความอ่อนแออีกครั้ง เมื่อเห็นท่าทางของมันไม่ดีนัก ลู่หมิงก็ออกจากการเกาะกุมของมารดา แล้วตรงเข้าไปอุ้มร่างนั้นขึ้นมา เจ้า ท่านเสี่ยวไปสุดยอดไปเลย ร่างของท่านตอนที่เป็นเสือขาว ยิ่งใหญ่และสง่างามมาก แม้ว่าจะอ่อนแรง แต่เมื่อได้ยินคำชม เขาก็ผงกหัวรับอย่างยินดี ใช่แล้ว ร่างกายของข้านั้นใหญ่โตและสง่างามมาก ข้าเป็นถึงราชาแห่งสรรพสัตว์เชียวนะ ภายหน้าเจ้าต้องปรนนิบัติข้าให้ดี เข้าใจหรือไม่ ขอรับ เด็กชายรับคำอย่างแข็งขัน ตอนนี้เขาไม่เพียงมีเพื่อนเล่นเท่านั้น ทว่าเพื่อนเล่นของเขายังเป็นถึงท่านราชาเสือขาวไปหูที่ยิ่งใหญ่ในตำนาน แม้ว่าจะไม่สามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ได้มากนัก แต่เขาก็เชื่อว่าอีกไม่นาน เมื่อร่างกายของอีกฝ่ายแข็งแรงแล้ว ย่อมแสดงอะไรออกมาให้เห็นอย่างแน่นอน เว่ยอันฉีรู้สึกเหลือเชื่อเล็กน้อย ราวกับเป็นความฝันตื่นหนึ่งของนาง คิดไม่ถึงว่าเรื่องราวเช่นนี้จะมีอยู่จริงๆ แต่ยิ่งรู้ว่าเขาคือใคร นางก็ยิ่งไม่แน่ใจว่าควรจะวางตัวกับสถานการณ์เช่นนี้อย่างไร เพราะอย่างไรที่เห็นอยู่เบื้องหน้าก็เป็นแมวตัวหนึ่งที่นางเก็บมาเลี้ยง แต่ข้างในกลับเป็นสัตว์เทพตนหนึ่ง หญิงสาวนึกอะไรไม่ออกอยู่ครู่ จนกระทั่งบุตรชายเอ่ยขึ้นมา ท่านแม่ เสี่ยวไปคงหิวแล้ว เมื่อวานเขาก็ไม่ได้กินอะไร เป็นเทพต้องกินด้วยหรือ ไปหูมีสีหน้าเหนื่อยหน่าย กินสิ ตอนนี้ข้าอยู่ในร่างสัตว์เดรัจฉาน อย่างไรก็ต้องกินเพื่อให้มีชีวิตรอด ต่อให้เป็นเทพ บางครั้งพวกเราก็กินเพื่อความอร่อยเช่นกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้น นางจึงลุกออกไปเพื่อเตรียมตัวทำอาหาร แต่สัตว์เทพกินอะไร จะกินเหมือนที่แมวกิน กินเหมือนที่เสือกิน หรือว่ากินอย่างที่มนุษย์กินกันเล่า เมื่อจะหันกลับไปถาม ก็พบว่าเจ้าแมวตัวนั้นนอนหลับอยู่ในอ้อมแขนของบุตรชายไปเสียแล้ว ไปหูตื่นขึ้นมา เพราะเขาได้กลิ่นหอมของอาหารเบื้องหน้าตน กลิ่นหอมที่โหยหาและไม่ได้ลิ้มรสมานาน พอลืมตาก็พบว่าสองแม่ลูกนั่งอยู่ต่อหน้า พร้อมด้วยอาหารสามอย่าง หนึ่งเป็นจานที่ใส่เนื้อสด อีกหนึ่งเป็นจานที่ใส่ปลาแห้งทั้งตัว และอีกจานดูเหมือนจะเป็นเนื้อผัดกับเครื่องเทศ ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากินอะไร ก็เลยทำมาให้สามอย่าง นางกระดากอายที่จะเรียกแมวตัวหนึ่งอย่างยกย่องว่าท่าน แม้เรียกไปแบบนั้น อีกฝ่ายก็ดูเหมือนไม่ได้คิดอะไรมาก ข้อแรก ข้าเป็นเสือก็จริง แต่เป็นสัตว์เทพ ข้าไม่นิยมกินของสด ข้อสอง นี่คือร่างแปลงเพื่อให้ข้าได้ใช้พลังงานน้อยลง แต่ข้าไม่ใช่แมวจริงๆ และข้อสาม ข้ายังมีนิสัยกินเพื่อความอร่อยอยู่ ดังนั้นสิ่งที่เจ้าจะให้ข้ากิน ก็ต้องเป็นเหมือนที่มนุษย์กิน กล่าวคือมีรสชาติอร่อย และหน้าตาน่ากิน เขาสาธยายออกมา ก่อนจะลุกไปกินเนื้อผัดที่มีรสชาติไม่จัดมาก คงเป็นเพราะมีเครื่องปรุงไม่เยอะ จึงได้เพียงความเผ็ดร้อนของล่าเจียว รสชาติเค็มเล็กน้อย และความหวานของเนื้อ แต่ก็ยังนับว่าน่าพึงพอใจกับยุคนี้ ตอนที่เห็นแมวขาวตัวนั้นก้มลงกินเนื้อผัด ก็อดรู้สึกแปลกใจไม่ได้ มีเพียงลู่หมิงเท่านั้นที่มองด้วยท่าทางตื่นตาตื่นใจ แมวของเขากินอาหารของคนได้ มิหนำซ้ำยังพูดมากอีกด้วย เขาไม่มีสหายเลย แต่สหายแรกของเขาก็พูดไม่หยุดเช่นนี้ ดีเหลือเกิน เขาจะได้ไม่ต้องเหงาอีกต่อไป ทว่าอีกใจเขาก็กลัวการพูดไม่หยุดเช่นนั้น จะกลายเป็นเรื่องน่ารำคาญเช่นกัน เด็กชายจึงแสดงสีหน้ายุ่งยาก เมื่อกินเสร็จแล้ว ท้องที่หิวโหยก็ได้รับการเติมเต็ม เขารู้สึกได้ว่าอาหารของหญิงสาวคนนั้นทำให้พลังงานของตัวเองกลับคืนมาเล็กน้อย แม้ว่าจะเทียบไม่ได้กับอาหารในอีกโลกนึง แต่ก็นับว่าไม่ได้แย่เลย ไปหูพยักหน้าอย่างพึงพอใจ แล้วเราจะทำอย่างไรกันต่อ เสี่ยวไปบอกว่าจะช่วยข้ากับท่านแม่มิใช่หรือ ลู่หมิงอยากรู้เรื่องนั้นมากที่สุด เว่ยอันฉีลูบศีรษะของบุตรชาย ดีใจที่เขาถามเรื่องนั้นขึ้นมาก่อน เพราะนี่ก็เป็นสิ่งที่นางสงสัยเช่นกัน เมื่อเขากล่าวว่าจะช่วยให้นางกับบุตรชายมีชีวิตที่สุขสบาย แต่จะทำได้อย่างไร บันดาลโชคดีกับการเล่นพนันเช่นนั้นหรือ นางไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นเลย ใช่แล้วใช่แล้ว ลำดับแรก พวกเราควรคิดเกี่ยวกับการขจัดความยากจนนี่เสียก่อน ตอนนี้จะเข้าฤดูหนาวแล้ว แต่ดูพวกเจ้าแม่ลูกสิ ผอมแห้งเช่นนี้ได้อย่างไร เสื้อผ้าก็ยังบางมากอีก ภายหน้าจะมีชีวิตผ่านฤดูหนาวไปได้อย่างไร เขาบ่นยืดยาวเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของสองแม่ลูก เช่นนั้นท่านสามารถเสกเงินให้พวกเราได้หรือไม่ ความคิดของลู่หมิงไม่ยุ่งยาก แต่เมื่อได้รับการส่ายหน้าเพื่อปฏิเสธ รอยยิ้มของเขาก็ลดลง ข้าไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ เสกเงินไม่ยากหรอก แต่จะมีอะไรมั่นคง วันหนึ่งข้าจะกลับขึ้นไปบนสวรรค์ แล้วพวกเจ้าจะทำอย่างไร แต่แน่นอนว่าตอนนี้เราต้องการเงินมากที่สุด ข้าจะใช้วิธีที่สุจริตมากกว่านั้นเพื่อหาเงินได้อย่างรวดเร็ว เช่นอะไร เว่ยอันฉีสงสัย วิธีการใดที่สามารถหาเงินสุจริตได้อย่างรวดเร็ว ตอนที่ข้าเดินเตร่อยู่ในภูเขาที่เจ้าพบข้า ได้ยินว่ามีโสมต้นหนึ่งฝังรากอยู่ใต้ดิน เจ้าสามารถขุดมันเพื่อขายเป็นเงินได้ เงินนั้นยังจะทำให้เจ้ามีชีวิตอยู่พ้นฤดูหนาวได้อย่างไม่ยากเย็นนัก นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาพบด้วยตัวเอง แต่เป็นเรื่องที่ได้ยินจากสัตว์บางตัวพูดคุยกัน เมื่อถึงเวลาจมูกจะรับกลิ่นของโสมได้ เขาจะขุดมันขึ้นมา นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจหรอกหรือ การพบโสมอายุร้อยปี ก็เป็นจุดเริ่มต้นของนิยายหลายๆเรื่องเช่นกัน เว่ยอันฉีมีความรู้เรื่องสมุนไพรไม่น้อย นางจึงเข้าใจความสำคัญของโสมอย่างแน่นอน แม้โสมจะมีอายุเพียงห้าสิบปี ก็นับว่ามีราคาแล้ว หากสามารถขายโสมร้อยปีได้ พวกเขาอาจมีเงินพอสำหรับการใช้จ่ายอย่างไม่เดือดร้อนไปอีกหลายปี แต่นั่นก็อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าโสมนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ แม้ว่านางจะเริ่มเชื่อมั่นว่าเขาอาจเป็นเทพไปหู แต่เพราะตนใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มานาน ชั่วชีวิตไม่เคยได้เห็นโสมที่นี่มาก่อน อย่าว่าแต่โสมร้อยปีเลย นางจึงไม่มั่นใจว่าเขาจะหามันได้พบ ไปหูมองเห็นความไม่แน่ใจในดวงตาของหญิงสาว จึงตอบนางเสียงเรียบ พรุ่งนี้เจ้าขึ้นเขาไปกับข้าก็พอ เพราะคำสัญญานั้น วันพรุ่งนี้นางจึงจูงมือบุตรชายออกจากบ้าน ไม่กล้าทิ้งเขาให้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เพราะกลัวว่าสะใภ้ลี่ที่เจ็บแค้นจะกลับมาอีกครั้ง ส่วนเจ้าแมวตัวนั้นก็นอนหลับอย่างสบาย อยู่ในตะกร้าด้านหลังที่นางเอาผ้าห่มยัดไว้ให้ เป็นการบริการชั้นเยี่ยมสำหรับเทพแมวตัวนั้น พวกเขาหลีกเลี่ยงผู้คนที่ขึ้นเขามาตัดไม้ ก่อนจะปลุกเทพแมวตัวนั้นขึ้นมา เขากระโดดออกมายืนบนพื้น มองไปรอบๆตัว เห็นแต่เพียงแนวป่าทึบเท่านั้น แต่ฝีเท้ากลับเยื้องย่างออกไป เสียงร้องเหมียวเหม่าของเขาดังขึ้นเป็นระยะ ตอนนั้นเองที่เว่ยอันฉีสังเกตว่าสัตว์ที่อยู่รอบๆ ต่างก็เร้นกายหลบหนี ราวกับว่าเสียงร้องนั้นได้ประกาศถึงตัวตนของผู้เป็นเจ้าของ สัตว์น้อยใหญ่ถึงได้หลบซ่อนตัวตนของพวกมัน ตลอดเส้นทางจึงไม่พบสิ่งใดเลย นอกจากป่าที่เงียบสงบ ไปหูเดินนำด้วยความมั่นใจ พวกเขาขึ้นเขามาค่อนข้างสูง จนเข้าใกล้เขตอันตราย เจ้าแมวขาวตัวนั้นจึงหยุดอยู่ใต้แนวไม้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยพุ่มไม้หนาทึบ อยู่ที่นี่ล่ะ เขาประกาศออกมาด้วยความมั่นใจอย่างยิ่ง ยังใช้ปลายเท้าที่เต็มไปด้วยขนปุยชี้ออกไปเบื้องหน้า อยู่ใต้พุ่มไม้พวกนี้ เว่ยอันฉีไม่ได้ถามอะไรมาก นางใช้ของที่เตรียมมาตัดพุ่มไม้ออก เผยให้เห็นดินด้านใน ตอนนั้นเองที่หญิงสาวเห็นใบโสมโผล่ออกมา ดูเหมือนว่ามันจะซ่อนตัวอยู่ที่นี่จริงๆ เคยเห็นใบแบบนี้จากในภาพวาดตำราสมุนไพรเก่าของบิดาเท่านั้น ไม่นึกเลยว่าครั้งหนึ่งจะได้พบของจริง มิหนำซ้ำใบของโสมต้นนี้ยังใหญ่มาก หญิงสาวเคยได้ยินว่าโสมที่มีอายุมาก สามารถมุดดินหนีได้ นางจึงเริ่มลงมือขุดอย่างระมัดระวัง เมื่อขุดลึกลงไประดับหนึ่ง รากโสมขนาดใหญ่ก็ปรากฏให้เห็น มือของเว่ยอันฉีสั่นเทาเล็กน้อย เหมือนว่าเสี่ยวไปจะเป็นเทพแมวจริงๆ มิเช่นนั้นเขาจะพบโสมที่ซ่อนอยู่อย่างลึกลับได้อย่างไร ลู่หมิง มาช่วยแม่จับต้นโสมเอาไว้ เมื่อได้ยินว่ามารดาพบโสมแล้วจริงๆ ใบหน้าของลู่หมิงก็เต็มไปด้วยความยินดี เขาไม่รู้หรอกว่าโสมมีราคามากแค่ไหน รู้แต่ว่ามันมีราคามากพอที่จะใช้จ่ายได้อย่างสบายไประยะหนึ่ง เด็กชายจึงเข้ามาช่วยโดยไม่อิดออด เขาจับต้นโสมเอาไว้แน่นด้วยสองมือ ขณะที่มารดาค่อยๆใช้ความพยายามขุดเอารากออกมา แต่ขณะนั้นเด็กชายก็รู้สึกได้ถึงแรงต้านที่มากขึ้น กระทั่งสามารถดึงให้ร่างของเขาโน้มไปข้างหน้าได้ โสมกำลังจะหนีจริงๆ ทว่าการดิ้นรนก็ยุติลง เมื่ออุ้งเท้าปุกปุยวางทาบลงไป ราวกับว่ามันยอมจำนนในที่สุด เว่ยอันฉีจึงสามารถขุดรากโสมอันใหญ่ออกมาได้ มองดูแล้วมันอาจเป็นโสมร้อยปีจริงๆ หญิงสาวไม่รอช้า นางห่อมันด้วยผ้าอีกชั้นหนึ่ง แล้วซุกมันเอาไว้ใต้ผ้าห่มในตะกร้าด้วยใจที่สั่นไหว พวกเขาไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีก แต่มุ่งมั่นตัดฟืนเพิ่ม ทั้งยังสามารถหาสมุนไพรอย่างอื่นได้อีกหลายชนิด ทั้งหมดนี่ก็เพื่อไม่ให้ชาวบ้านสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าทุกคนที่นางรู้จักจะไม่ใช่คนเลว แต่ไม่ได้รับประกันว่าเงินจำนวนมากที่ได้จากการขายโสมจะปลอดภัย ท่ามกลางฤดูหนาวที่กำลังจะมาเยือน การเก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นความลับย่อมปลอดภัยกว่า พวกเขากลับมาที่บ้าน ปิดประตูแล้วจ้องมองโสมอีกครั้ง วันพรุ่งนี้เจ้าก็เอามันไปขายในเมือง ใช้เงินส่วนหนึ่งซื้อของจำเป็น จากนั้นก็เริ่มต้นคิดว่าจะทำกิจการอะไร เจ้าแมวขาววิเคราะห์ตามหลักนิยายที่เคยอ่าน ทำกิจการเช่นนั้นหรือ ใช่แล้ว ส่วนมากก็ลงทุนปลูกผักค้าขายจนร่ำรวย ใช่แล้ว มีหญิงสาวชาวบ้านมากมายที่ลงทุนกับการปลูกผัก มีน้ำวิเศษที่ทำให้พืชผักเหล่านั้นโตไว มีคุณสมบัติและรสชาติเลิศล้ำ จนสามารถดึงดูดราชวงศ์หรือท่านอ๋องสักคนมาที่นี่ แล้วเขาก็จะกลายเป็นบิดาที่แท้จริงของเจ้าเด็กลู่หมิง ทว่าความคิดนั้นต้องหยุดลง ที่มาที่ไปของเจ้าเด็กคนนี้ชัดเจน บิดาเป็นทหารชั้นผู้น้อยที่ตายในสงคราม ไม่ได้ซับซ้อนแต่ประการใด เรื่องที่ว่าเขาอาจเป็นท่านชายหรือองค์ชายที่พลัดพรากคงต้องยุติไป แต่เขายังมีแผนการอื่น อย่างท่านอ๋องหรือแม่ทัพสักคน ที่จะกลายเป็นบิดาเลี้ยงของเด็กชายแทน เว่ยอันฉีไม่รู้ว่าในหัวของเจ้าแมวตัวนั้นซ่อนอะไรอยู่ นางเพียงแต่หมกมุ่นกับสิ่งที่เขากล่าวออกมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้จะฤดูหนาวแล้ว เราไม่สามารถปลูกพืชได้หรอก อีกอย่างการปลูกพืชเพื่อหวังว่าจะร่ำรวย จำเป็นต้องใช้พื้นที่จำนวนมาก ต่อให้ขายโสมนี่ออกไปแล้ว ก็ไม่แน่ว่าจะซื้อที่ได้กี่หมู่ เรื่องเมล็ดพันธุ์ แรงงาน แล้วจะขายให้ใคร ฤดูหนาวเช่นนี้จะทำอย่างไร ไปหูเงียบไป ดูเหมือนว่าจะมีเงื่อนไขมากมายจริงๆ แต่เขาก็ไม่ได้เตรียมไว้เพียงเท่านี้ นอกจากปลูกพืช เราก็สามารถค้าขายได้อีก ส่วนมากจะค้าขายอาหาร เท่าที่ข้าเคยได้กินอาหารฝีมือเจ้าก็ค่อนข้างใช้ได้ ถ้าเจ้าไม่ต้องการเปิดร้านใหญ่โต เราอาจเริ่มต้นจากร้านรถเข็นข้างทางก่อนก็ได้ ข้าเคยเห็นคนมากมายที่ร่ำรวยจากการขายอาหารข้างทาง แม้แต่ฤดูหนาว คนก็ยังต้องกินอาหารมิใช่หรือ นั่นก็เป็นอีกเรื่องที่พบเห็นได้มากในนิยายทั้งหลาย ทั้งยังไม่ถูกจำกัดด้วยสภาพอากาศ ขอเพียงทำให้อร่อย ก็สามารถเรียกลูกค้ามากมายได้เช่นกัน หรือไม่ถ้าที่นี่เป็นเหมือนยุคสมัยในอีกโลกหนึ่ง เขาอาจยุให้นางเปิดห้องถ่ายทอดสดชีวิตประจำวัน และการทำอาหารอร่อยๆ เพื่อเรียกผู้ชม จากนั้นก็จะได้รับของขวัญจำนวนมากจากผู้ชม เพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงิน ความจริงทิวทัศน์ของหมู่บ้านหูซานก็ไม่ย่ำแย่เช่นกัน มันคงดีถ้าสามารถทำเช่นนั้นได้ ในยุคสมัยนั้น การถ่ายทอดชีวิตในชนบทก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แล้วพวกเราจะขายอะไร ถ้าอยากร่ำรวยก็ต้องขายให้แตกต่างจากคนอื่น ข้าอยากกินอะไรหวานๆขอรับ นั่นคือสิ่งที่บุตรชายร้องขอก่อนจะเสนอ แล้วก็ต้องกินแบบร้อนๆด้วย เขาชอบของหวานแต่ไม่มีโอกาสได้กินนัก หากมารดาของเขาขายอาหารที่หวานและอุ่นได้ก็คงจะดีอย่างยิ่ง นั่นสินะ มารดาลูบศีรษะของบุตรชาย ตอนนี้เป็นฤดูหนาว ของที่อุ่นหน่อยก็ดี หวานสักนิดก็เพิ่มความสดชื่นให้ร่างกาย แต่จะขายอะไรล่ะ บัวลอยน้ำขิงหรือ หรือจะเป็นขนมแป้งนึ่งไส้ถั่วหวานดี นางเอ่ยถึงสิ่งที่ตนรู้จัก ทว่าความคิดเหล่านี้ไม่ผ่านสำหรับไปหู ไม่เห็นจะแตกต่างเลย บัวลอยน้ำขิงก็ดี แต่ไม่โดดเด่นมากพอ เขานอนราบไปกับโต๊ะ คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าอย่างไรรอให้พวกเราเข้าเมืองวันพรุ่งนี้ก่อน ค่อยดูก็ได้ว่ามีสิ่งใดน่าสนใจหรือไม่ นางเสนอขึ้น แต่ในใจยังกังวล การค้าขายไม่ได้ง่ายดายเช่นนั้น ถ้าจะค้าขายก็ต้องไปที่เมือง คนในหมู่บ้านของพวกนางไม่ได้มีเงินจับจ่ายสำหรับการซื้อของกินที่คนอื่นขายกันถึงเพียงนั้น ทุกบ้านล้วนทำอาหารเอง ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้ออาหารจากข้างนอกเลยแม้แต่น้อย เมื่อถึงเวลาจริงๆ ข้อจำกัดเหล่านั้นก็มีมากมาย นางยังต้องค่อยๆ คคิดหาวิธีการต่อไป แต่ดูเหมือนไปหูจะหมกมุ่นกับความคิดเหล่านั้นตลอดทั้งคืน จนกระทั่งตอนเช้าที่จะเข้าไปขายของในเมือง เขาก็มีท่าทางอารมณ์ดี ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ